ความฮักมาแล่นตุ่มมันคือซุ่มงมหัว ความฮักมาบ่พอคือกระท้องมไว้ บัดนี้มาฟังนิทานก้อม เรื่องบ่สมฮักบ่สมแพง หมอนี่ก็คนบ้านนอกบ้านนา ผู้บ่าวไทบ้านนี่ล่ะ แต่งตัวปานผู้บ่าวกรุงเทพฯ กะไคแน่อยู่ดอก หล่ออยู่ ยามมันอยู่ผู้เดียวมัน เป็นคนมักร้องเพลง มีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้อง ผู้สาวก็มักนำเขาอยู่ดอก บ่เบิ่งเจ้าของเด้ มักผู้สาวก็เลยมักอีน้องเม ไปเป่าหูท่าใดบุ อีน้องเมก็เล่นนำเว้านำ จนว่าฮักกันแพงกันพุ้นละ ไปไสมาไสก็ไปนำกัน ติดกันอ่อนต้อน ไทบ้านไทเมืองเขาก็ซาแล้ว บักหรั่งมักกับอีน้องเม ไปเป่าหูเขาท่าใดบุ เขาจั่งมัก ติดคารมบักหรั่งแล้ว อีน้องเมนี่ก็เลย เมฮู้บ่ว่าอ้ายฮักเมส่ำใด ส่ำฟ้าพุ้นเด้ อ้ายสิหัดร้องเพลงเก่งๆ ไปอัดแผ่นเสียง ดังมาหาเงินได้อ้ายสิซื้อหมูมาให้เมเลี้ยง ขายหมูแล้วอ้ายก็สิสร้างเรือนหอให้เมอยู่ เว้าไปแล้วมันก็เว้าคืออยู่เด้ล่ะ ก็ย้อนผู้สาวมักมันดอก เมบ่อยู่เด้อเรือนหอ เมย้านมันพาหอละตก พะนะ ผู้สาวว่า โฮ้ย บ่แม่นเรือนหอจั่งซั้น เรือนหอห้องวิวาห์นี่แหม โอ้ ซั่นติ ก็เว้ากันคุยกันไปแล้ว แนวใดสิดี แนวใดสิให้ผู้สาวมักมันก็เว้าไปตะบักทิดหรั่ง แต่ว่าความฮักนี่มันก็บ่แน่นอนดอก อยู่ไปอยู่มานี่ ก็มีบักมือที่สามตัวบาดนี่ บักเต่าซื่อมัน ลูกพ่อใหญ่เมาคุ้มวัดนี่ละ บ้านเดียวกันกับอีน้องเมกับบักหรั่งนี่ละ นักเรียนนอกตัวหมอนี่ พ่อใหญ่เมาส่งไปเรียนอยู่ประเทศลาว 3-4 ปีพุ้นเด้ กลับมาบ้านก็มาเห็นอีน้องเมแล้ว มักเขาเด้อบาดนี้ อีนางนี่ก็เลย เห็นเขามีรถเก๋งรถหยัง ทีแรกอีน้องเมมันก็บ่ยอมรับดอก เอาไปเอามามันก็จำนนด้วยหลักฐาน เห็นภาพมันบาดหูบาดตา บาดใจ กูก็บ่กลับ จับใส่กระตอดหนีแล้ว อีน้องเม อวยทางใจไปทางบักเต่าพุ้นแล้ว บักหรั่งก็ได้แต่เสียอกเสียใจฮ้องไห้ไก่ขัน หมู่พวกก็ปลอบประโลมอยู่ หักอกหักใจทำว่า เอ้ย โป่งซะ เอา อย่าไห้ อย่าไห้ โอ้ย กินอย่างๆ เอานี่กินเหล้าดิ แนวมันสิเซาคึดฮอดเขาดิ กิน มึงบ่อยาก เฮ็ดจั่งใดก็บ่อยาก เอาลองเบิ่งนี่ มึงเชื่อกูโลด เอ๊ะ ก็ยังว่าบ่อยาก ห้วย บักปอบยำมันนี่แม่นเหล้ากูแฮงแพงนี่แหม เอ้า เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้แล้ว หมู่พวกเขาก็อุกอังทางซ่วงนำ นำก็นำวอนเขา เขาก็บ่คืนมาแล้ว เม เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้ ไสว่าสิฮักอ้ายผู้เดียว
ก็ฮักอยู่เด้อล่ะตอนนั้น แต่ว่าตอนนี้บ่ฮักแล้ว เมย้านเมได้เลี้ยงหมู ฮักไอ้พิณดอก ทำใจก็ทำยาก หักอกหักใจก็เฮ็ดยากแล้ว บักหรั่งก็เลย พยายามแล้วที่เอาผู้สาวคืน แต่มันก็สายไปซะแล้วบักหล่าเอ๋ย อีน้องเมก็ไปกับบักเต่าออดหลอด เก็บเรื่องราวที่ฝังเนื้อฝังใจไว้ มากลั่นกรองออกมาเป็นบทเพลง ร้องให้ฟังต่อบาดนี้ ก็คือของมันอยู่ดอก เอาฟังเบิ่ง บ่สมอ้ายฮัก